เลยเขาอายุเท่าไหร่แล้ว
คิดบ้างดิจะถามอะไรนี่คิดบ้าง
ใช่ เออพี่หนุ่มเก่งนะ
ทำไมโง่อย่างนี้
ลี่
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ถูกแล้วเพราะว่าหนูย้ายมาตอน10 ขวบ
ดูนี่ดูนี่ดูห้องนอนนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ห้องนอน
อันนี้
อันนั้นเป็นห้องเก็บของเขา
เออ
เท้า
พี่หนุ่มเข้าไปปะ อุ้ย อุ้ยลี่
หูไม่
เฮ้ย เจ๋งมาก
ไม่แล้วคือยังไงฮะไฟไม่มี
ไฟ
ไม่มี
เปิดนะ
ไม่มี
ค่ะให้
เอาแล้วเข้าไปหาไงอ่ะ
นี่
โอ
อ๋อ
้
ตายแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ อันนี้เป็นไม้ตียุงหรือเปล่า
ทำไมยาวอย่างเงี้ย
เป็นไม้ ตีแมงวันอย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
นี่จะใส่ได้ไหม
เฮ้ย โทรศัพท์แค่นี้
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะดูดีเก๋มากเลย
นี่ของเชอรี่ป่ะครับ
ใช่
จริงเหรอ
ใหญ่เนาะ
แล้ว
ใหญ่มาก
อันนี้เป็นหนังวัวใช่ไหมฮะ
ห
หนังอะไรไม่รู้อันนี้จากอินเดียค่ะ
นังวัวตายในท้องควาย
แต่เหม็นมากนะอันเนี้ย
มันเก่ามาอย่างนี้อยู่แล้วพี่หนุ่ม
เหรอ
เฮ้ย
อย่าดม
เหม็นมากเลย
ออกไปไหม
อันนี้คือทั้งหมดในห้องนี้ของเชอรี่คนเดียวหรือว่ามีของคนอื่นด้วย
อันนี้ของคุณ
ตอนนี้
ของคุณพ่อของคุณพ่อ
อ๋อคุณพ่ออยู่นี่
มุมเล็กๆของคุณพ่อกับพี่ชายใส่เลยใส่เลย
เฮ้ย นี่ โอ้โห
นี่มีมารยาทหน่อยเธอ
แต่ใส่ไม่ได้หรอกหลวมนี่ไงเดินไม่ได้เลยปุด
ลองใส่
โอ้โหนี่รองเท้าเยอะมากเลยฮะเป็นคนชอบรองเท้ามากเลยฮะ
ปุด เออคุณนายเขาต้องชอบแน่เลยช้อปปิ้งเนี่ย
เออ
สวยไหมคะ
อืม
นี่สวยเนอะเข้ามาเข้ามา
อย่าเหยียบสิ
อ้าวอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เออไปเหยียบของเขาไปออกไปดิ
สวยแต่ไม่เข้ากับโอ๋อ่ะ
จริงเหรอบ้าสวยออก
นี่ มา
ไป
ไปเลย
นี่จะไปขโมย
เฮ้ยนี่อันนี้เด็ด
ไอ้ออกมา ไม่ออกไป
ออกมาหรือออกไป
ต้องออกมา
ไอ้ไป นี่
รองเท้าบัลเล่
เล่นมันเล่นเป็นด้วยเหรอฮะ
พี่เป้พี่เป้
อ๋อพี่
อ๋อ
เขาเคยไปเรียนอยู่ช่วงนึงเขาชอบ
แต่ตัวเองเต้นไม่เป็น
เล่นเป็นป่ะฮะ
หนูเคยเรียนตอนเด็กแต่ไม่ได้
อุ้ยน้ำลายกระเด็นโอ้ย
นางเอกน้ำลายกระเด็นน่ะ
โอ๊ยกระเด็นเป็นชุดเป็นสายเลยอะ
จะติดกระสือไหมเนี่ย
แขนเสื้อผูกเลยเมื่อกี้ เปื่อยเลยอ่ะ ทำไมน้ำลายเจออย่างเงี้ย น้ำลาย
ไม่
น่ากลัวมากเลย
นึกถึงตอนสมัยเด็กๆที่แบบเรียนเต้นแล้วแบบเต้นไม่ได้เรื่องเลยก็เลยหัวเราะ
แต่น้ำลาย
แต่
ไม่
เดี๋ยว
น้ำลายแบบ
นี่พุ่งซะขนาดนั้นพี่ว่าอ้วกออกมาเลยดีกว่า
นี่ลองใส่แล้วเต้นหน่อยดีกว่าไหมลองใส่แล้วเต้นหน่อยได้ไหม
เสียศูนย์เลยอะเสียศูนย์เลย
ไป บายบายบาย
เออ
ทำไมเป็นลิงอย่างเงี้ย
โอ้ยคุณผู้ชมมันน่าจะได้เห็นนะเมื่อกี้เนี้ยหลุดออกมาสายหนึ่ง
น้ำลายแล้ว
นี่รองเท้าเยอะขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นคนชอบช้อปปิ้งใช่ไหม
ก็ซื้อได้บ้างค่ะ
ซื้อได้บ้าง นี่ได้บ้างนะเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
ไม่จริงไม่จริงเห็นคุณนายทีไรเนี่ยต้องซื้อของ
เยอะนะ
ก็ซื้อได้
นี่ระแวงแล้วนะเนี่ย
กลัว
ฉันเล่นนะพี่หนุ่มอะ
เออ
ขึ้น
อยากขึ้นเหมือนกัน
ไม่ให้ขึ้น
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
ห้องนอนไม่เอายังไม่ได้เก็บห้องเลย
จะขึ้นจะขึ้น
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่ให้ขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
จะขึ้น พี่หน้าด้านไม่รู้เหรอ
เออได้ใช่โอ้หน้าด้านมากเลย
พี่หน้าด้านกินของฟรีไม่พอพี่จะขึ้นไป หยุดเดี๋ยวนี้
เออขึ้นไปก่อน
ไอ้อาร์ตไปแล้วนะ
พามาดูห้องครัวนี่เนี่ย
เฮ้ย จะมันปีนไปแล้ว
มาดูห้องครัวกันแล้ว
ทำไม
จริงเหรอ
ไม่ให้ขึ้นอันนี้
เพราะ
ทำไมอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ
ห้องนอนยังไม่ได้จัดผ้าปูที่นอนยังไม่ได้เก็บเลยตื่นมา
ทำไมเป็นคนที่รกเลอะเทอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวนอนปูผ้าด้วยเหรอ
เราชอบเดี๋ยวเรา
นี่คือห้องครัวค่ะ
ห้องครัว
ไม่ได้อยากดูอยากดูห้องนอน
ทำไมลิงกันอย่างเงี้ย
ไหนอะอ๋อที่นี่มีอยู่เดือนเดียวใช่ไหมเนี่ย
มีอยู่เดือนเดียว
ห้องครัว
เอ้าเดือนนี้ไม่ใช่กรกฎาคม
ไม่ใช่สิ
นี่ มันกันยาแล้ว
ไม่คือมีลูกตัวเองอยู่นี่ไง
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เหรอไหนอะ
นี่
อ๋อนี่
นี่
อ๋อไม่ใช่นี่
เปลี่ยนได้เปิดดิเปิดเดือนอื่นเนี่ย
นี่นะฮะ นี่
อ๋อไม่มีตัวเองเลยเซ
นี่ชัดชัยเห็นไหมชัดชัยนี่ไปมาแล้วนี่เป็นไอ้แบคทีเรียขึ้นสมองไงชัดชัยนี่ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
มาเดินดูต่อมีตรงไหนบ้างอะ
มาเร็ว
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นที่ทานข้าวค่ะ
นี่ใครซื้อเนี่ยใครแต่งนะคะ
อันนี้ต้องสั่งตัดนะคะหนูเอง
เวลานั่งทานข้าวไม่เวียนหัวแล้วฮะ
ทำไมเขาเกะ
ดูมันลายแบบว่า
สไตล์อังกฤษนะเนี่ยแหละอังกฤษ
ลายอังกฤษ ตังงูสิ
โอ
ไม่ใช่ไหมอังกฤษเนาะอังกฤษ
้
นี่เหรออังกฤษเหรอ
เนี่ยอังกฤษจริงเหรอ
นี่เรามานั่งแล้วเนี่ยมานั่งแล้วเราก็ต้องหาอาหารกิน
ให้เขาทำให้เรากินเลย
ใช้สิ
โอ้โห
เชอรี่ไปทำอาหารให้กินหน่อย
แต่จะบอกว่า
ไม่ต้องพูดแล้วไปเลย
ทำกับข้าวไม่เก่งนะ
ทำไมอ่ะ
ทำเป็นอยู่อย่างเดียวนะ
อะไรฮะ
อะไร
สปาเกตตี้ครีมซอสเห็ดแต่ได้งั้นนั่งรอไปก่อน
สปาเกตตี้ครีมซอสเห็ด
ซอสเป็ด
ซอสเห็ด เสิร์ฟเล ย
นี
อ่
่
ขอโทษทีว่ามันมีสองจานอะ
า อ้าว
พี่หนุ่มอะไม่ต้องกินไง
แล้วยังไงอะฮะ
ลี่กับโอก็กินสองคน
เออให้พี่อาร์ตทาน
อ้าว
อืม
อ้าว
นะคะ
ดีมาก
แ
เอ๋
ล้วยังไงเนี่ย
มาชิมเลย
ชิมสิพี่หนุ่มอะให้ชิม
ขอกินนิดนึงนะ
ดูดิ
ยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นขอกินก่อนนะ นุ่ม
แล้วผม
นี่กินสปาเกตตี้นะ
เวลากินเนี่ยต้องกินให้เหมือนคนญี่ปุ่น
อ๋อ
เขากินดังๆคืออร่อย
สปาเกตตี้ไม่ใช่โซบะ
อันนี้มันต้องกินอย่างนี้ โอ้ยอยากรู้ว่าอันนี้เป็นอาหารโปรดเลยปะ
หนูทานได้อะแต่หนูรู้สึกว่ามันทำง่ายดีอะเออ
เหรอแล้วมีชอบอย่างอื่นไหมเอ้ยเมื่อกี้คนสวนเขาบอกตัวเองชอบปลาร้าสับ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ย มารยาททางสังคมมันมีไหม
จริงเหรอพี่หนุ่มมันต้องเบาๆ
ลองดู นะ รู้สึกว่ามันจะดีขึ้น
มันอร่อยขึ้น
ลองดูลองดู
เขียนไม่เอากินไม่เป็น
ลองไม่ลองดูเลย
ไม่เอา
ลองดูแบบอร่อยจริงเออ
ลองดู
นะนี่
ลองดู
จะดูจะ
ลองดูลองดู
กินจะกิน
ลองดูลองดูลองดู ดังอีกนิดดังอีกนิดแบบตูดเข้าไปสิ
พี่โอ๋น่าเกลียด
ตูดเข้าไปสิตูดตูดเข้าไปตูด ตูด ดูดไม่ดูด เอานิดนึงเอา แล้ว
อีกนิดเดียว
เอาเร็วเร็ว เหมือนดูดน้ำอ่ะกินน้ำอ่ะ
น่าเกลียดมาก
แล้ว ต้องลองกินบอกมันอาจจะอร่อย
เอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกินกันให้หนำใจก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันใหม่นะครับผม
อ่ะ
เอาละค่ะมาคุยกันต่อกับรายการตีท้ายครัวนะคะ
ตีท้ายครัวถาม
อ๋อมี
ให้มาถาม
มันอยากรู้มีแฟนไหม
เออ
ทำไมจะจีบเหรอ
อุ้ย
เออ
นี่วันนี้มาหาคุณพ่อ
มาถึงถามหาพ่ออย่างไรนะจะมาขอด้วย
ความรักเป็นไงความรักความรัก
ความรักก็
หน้านิ่ง
ไม่นิ่งๆก็ดูไปเรื่อ
สนิท
มี
ยๆ
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ
คนจีบเยอะอยู่แล้ว
อืม
แบบว่าดูคนเดียวไปเรื่อยหรือว่ามีหลายๆคนมาให้เลือกดู
มีทั้งคนเดียวและหลายคนเนี่ย
และน็อตนะอยากรู้ว่าแบบยังไงมันมีพัฒนาการไปได้ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยก็มีข่าว
เห็นมันชอบมานานแล้วมันชอบมานานแล้ว
พูดออกมาเยอะนะว่าแบบว่าเชอรี่ตอนนี้ก็เป็นโสด
อ่า
นะวันนี้คุณน็อตก็เขียนก็บอกว่าไม่รู้มีโสดเป็นโสดหรือไม่โสดผมไม่รู้นะแต่อยากรู้สองคนนี้มีทางเป็นไปได้ไหม
หนูว่ามันมีความสุขกับแบบการที่เป็นแบบ
เป็นอย่างนี้
อย่างเงี้ยมันโอเคแล้วใช่เป็นเพื่อนกันดีกว่าแบบขำๆไปเที่ยวแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะเดี๋ยวแบบมา
เป็นเพื่อนกันดีกว่า
มองหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ยนะไม่หนุกนะ
ลักษณะเหมือนกับว่า
เหมือน